สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะด้วยความคิดฮอดคิดถึงครับผมหลังจากที่เฮาบ่ได้พบกันหลายมื้อนะครับเป็นอาทิตย์นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็มีเวลานะครับเนาะในเวลาว่างนะครับพี่น้องก็ สินำไอเดียดีๆเจ๋งๆมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับเนาะไอเดียดีๆเจ๋งๆแบบใดนะครับเนาะเฮาก็ไปเบิ่งกันครับผม ครับพี่น้องสำหรับไอเดียดีๆเจ๋งๆนะพี่น้องเนาะผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดตามนะครับเนาะผู้ใดมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆนะพี่น้องมีพื้นที่บ่หลายนะครับเนาะก็สามารถเอาไป เฮ็ดตามได้นะครับไอเดียที่ว่านี่ครับเนาะก็คือการปลูกพริกในกระสอบปุ๋ยพี่น้องการปลูกพริกในกระสอบปุ๋ยนี่ก็อาจจะสิมีหลายท่านที่เคยปลูกนะครับเนาะอาจหลายท่านก็อาจเคยเห็นคลิปมาแล้วนะพี่น้องแต่สำหรับผมนี่ก็คือได้เริ่มลงมือเฮ็ดนะพี่น้องเนาะก็เริ่มลงมือเฮ็ดก็ว่าได้ ประสบความสำเร็จนะพี่น้องประสบความสำเร็จอีหลีครับผม ดินเฮาเอาดินมาใส่ปุ๋ยนะครับมากรอกกระสอบปุ๋ยนะพี่น้อง แล้วก็ หาขี้ควายขี้งัวนะพี่น้องมาใส่มาผสมกันหรือว่าผู้ใดมีขี้ไก่นะพี่น้องเนาะก็ง่ายๆนะครับเนาะขี้ไก่กับดินขี้ไก่แกบเด้อพี่น้องเด้อเอาขี้ไก่แบบมีแกบผสมนะพี่น้องมาผสมกับดินปวกหรือดินจอมปลวกดินโพนหน้าบ้านเฮานะพี่น้องครับมาปลูกบักพริกนะครับก็สามารถที่ให้ผลผลิตได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเด้อครับพี่น้องครับเพิ่นให้ผลผลิตแบบดกดกอีหลีครับพี่น้อง ครับก็สูตรนี้ก็ง่ายๆพี่น้องครับแต่เพียงแค่เฮามีกระสอบปุ๋ยเก่าๆนะพี่น้องเนาะที่เฮาบ่ได้ใส่แล้วนะพี่น้องเฮาก็มากรอกดินอย่ากรอกเต็มเด้อครับพี่น้องครับถ้าตอกกรอกเต็มแล้วก็ มันสิหนักครับยกไปยกมายากนะพี่น้องเอาจัก คอนๆนะครับเกือบครึ่งนะพี่น้องเนาะเอาแบบบ่ทันถึงครึ่งนะพี่น้องเฮาก็เอากาบพริกลงนะครับเนาะ ครับก็มาเบิ่งตัวอย่างที่ผมเฮ็ดไว้ก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องครับก็คืออันดับแรกผมจะเอาขี้ควายหรือว่าขี้งัวนะครับเนี่ยพี่น้องเอาร่องก้นหลุมนะครับเนาะคือเอาลงก่อนนะครับเนาะแล้วเราก็เอา ดินปวกนะครับมาผสมกับขี้ไก่แกบพี่น้อง ก็ผสมกันนะครับเนาะจะผสมหลายนะครับเนาะคืออัตราดิน3ส่วนขี้ไก่แกบ1ส่วนนะพี่น้องผสมกันนะครับ แล้วเราก็เอามากรอกใส่กระสอบนะครับเนาะเอาไปทับปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย อีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็เอากาพริกลงแบบนี้นะพี่น้องเอาต้นกาหรือว่าเบียกพริกนะครับเนาะมาปักลงในกระสอบนะพี่น้องแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะพี่น้องแล้วก็ เอาฟางมาคุ้มพี่น้องคุ้มด้วยฟางนะครับเนาะเพิ่นสิบ่ได้แห้งเร็วนะครับพี่น้องก็บ่โดนครับพี่น้องก็สามารถที่เห็นผลผลิตนะพี่น้องเนาะก็เป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับน่าตื่นตาตื่นใจพี่น้องเพราะว่า ปลูกง่ายๆพี่น้องแบบ เฮาบ่ต้องดูแลหยังมากมายนะครับเนาะเฮามีน้ำ ในก๊อกหรือว่าเวลาเฮาล้างถ้วยล้างจานเฮาก็เหลือเฮาก็มาเทใส่นะพี่น้องก็ สามารถที่มาลด น้ำได้ครับหรือว่าเฮาสิเททิ้งลง บ่อเกอะนะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาน้ำที่เฮาล้างถ้วยล้างจานนะครับเอามาลดต้นไม้หรือว่าต้นมะพริกของเฮานะพี่น้องครับก็เป็นไอเดียที่ สำหรับที่ทุกคนเฮ็ดตามได้นะพี่น้องเนาะคือบ่มีพื้นที่หลายนะพี่น้องเพียงแค่เฮามีดินปลวกนะครับเนาะอยู่ห้วยปลายนาของเฮานะครับเนาะดินปลวกหรือขี้งัวขี้ควายกระสอบแล้วก็บ่กี่บาทครับพี่น้องซื้อมาลองมาเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อได้ผลผลิตจังไดก็คอมเมนต์มาบอกกันครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นพริกกระเหรี่ยงพี่น้องปลูกใส่กระสอบปุ๋ยคือกันพี่น้องก็งามนะครับเด้องามเฮาก็ใส่ปุ๋ยเสริมแน่ครับปุ๋ยสูตร15พี่น้องมาเสริมแน่จักเล็กน้อยพี่น้องอย่าใส่หลายนะครับเด้อใส่จักยุบยุบมือนึงนะครับพี่น้องยุบยุบหน่อยๆนะครับใส่รอบๆโคนต้นเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิออกหมากออกผลให้นะครับเนาะเฮาบ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ครับพี่น้องคนก็งามคือกันครับแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยสิออกหมากนะครับเนาะเพิ่นบ่ติดดอกออกหมากนะพี่น้องเฮาต้องใส่ปุ๋ยสูตร15เข้าไปนำนะพี่น้อง เพิ่นจังสิออกหมากให้เฮานะครับครับนี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะก็คือผมปลูกใส่กระถางครับพี่น้องครับ ปลูกใส่กระถางก็สามารถที่ ให้ผลผลิตได้คือกันครับพี่น้องครับงามคือกันครับ ก็เบิ่งหมากเพิ่นครับพี่น้อง ก็คือเพิ่นออกหมากดกครับผมมาเป็นบักพริกไอ้ หัวเรือเด้อพี่น้องเด้อเป็นพริกหัวเรือนะครับเนาะพริกพันธุ์หัวเรือนะครับเนาะตอนนี้เพิ่นบ่ทันสุกนะครับเนาะเพิ่นกำลังออกหมากเขียวๆนะครับ ยังอ่อนอยู่นะครับเนาะน่ากินกับแกงหน่อไม้นะครับเนาะเป็นตะครบนะครับกินกับพวกไส้กรอกอีสานพวกนี้นะครับพี่น้อง หน่วยสีเขียวๆงามๆนะพี่น้องเนาะ ครับการปลูกพริกโดยวิธีนี้นะครับเนาะก็คือปลูกใส่กระสอบปุ๋ยนะพี่น้องก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่บ่หลายนะพี่น้องเนาะหรือปลูกไว้ข้างกำแพงครับปลูกไว้ข้างกำแพงบ้านจังซี่ครับ ก็ที่ให้ถึกแดดเด้อพี่น้องเด้อให้แดดส่องถึงนะครับเพราะว่าพริกมันก็ต้องการแสงแดดนะครับแกงเพิ่นจังสิงามนะครับเนาะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสวนครัวนะพี่น้องสวนครัวของเฮานะครับเนาะก็เป็นกระเลนนะครับเนาะหรือว่าจะเป็นบักฮุงเนาะพี่น้อง สวนครัวของเฮาที่ปลูกไว้นะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะครับเนาะพอได้เด็ดตำสมนะพี่น้องบ่ต้องซื้อต้องหานะครับสวนครัวของเฮาครับผมครับไอเดีย นี่นะครับเนาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสียไปเฮ็ดนะครับเนาะต้องการเสียไปทดลองปลูกนะครับผมก็บ่สงวนลิขสิทธิ์เด้อครับพี่น้องครับยินดีนะครับผมหรือผู้ใดบ่เข้าใจนะครับเนาะก็สามารถที่ สอบถามได้ครับทาง Facebook นะครับเนาะสวนเกษตรจินดาทวีทักเข้ามาได้ครับผม สิมี สิแนะนำ หรือว่าต้องการคำปรึกษานะครับเนาะ ครับผมก็บ่เก่งครับแต่ว่าผมก็เฮ็ดประสบผลสำเร็จนะครับเนาะก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์นะครับพี่น้องครับอยากให้พี่น้องได้ทดลองปลูกเบิ่งนะครับผมมันสิเป็นจังไดนะครับเนาะบางท่านปลูกแล้วอาจสิบ่งามนะครับเนาะอาจสิน้ำหลายเกินไปรดน้ำมากเกินไปหรือว่าดินบ่ดีจังซี่นะครับเนาะการปรุงดินก็ สามารถปรึกษาได้ครับผมปรึกษาฟรีเด้อครับผมบ่ได้คิดเงินนะครับมีความรู้ดีๆก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้หรือว่าท่านใดนะครับเนาะมีความรู้หรือว่าประสบการณ์ดีๆกว่าผมนะครับเนาะก็ให้คำแนะนำผมได้เด้อครับผมก็ ในคอมเมนต์หรือว่าทาง Facebook นะครับเนาะก็มาพูดมาคุยกันได้ครับผมตามเท่าที่ เฮ็ดมานะครับเนาะประสบการณ์มาเล่ามาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายครับพี่น้องครับ การปลูกพริกในกระสอบปุ๋ยนะครับเนาะมานำเสนอให้ทุกคนได้เบิ่งกันครับผมหรือสำหรับผู้ใดที่เบิ่งแล้วนะครับเนาะมีความรู้แน่นแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการประดับความรู้นะครับสำหรับผู้ที่บ่รู้ก็เอาไปปฏิบัติตามได้นะครับผมครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะที่ติดตามกันมาหรือว่าเบิ่งกันจนจบคลิปครับผมก็มีข้อแนะนำติชมหรือว่าเสนอแนะนะครับเนาะก็ยินดีรับฟังทุก ข้อความนะครับทุกคอมเมนต์ครับผมก็แนะนำติชมมาได้ครับผมครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะช่อง YouTube แจวบ้านเฮาครับผมหรือว่าเป็น Facebook สวนเกษตรจินดาทวีครับพี่น้องครับติดตามได้เด้อครับผมมีสาระดีๆหรือว่ามี ความรู้ดีๆนะครับเนาะก็สิมานำเสนอมาฝากมาตอนทุกคนครับผม ครับก่อนจากกันไปขอให้ทุกคนนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงครับพี่น้องครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ